ไอเด่น นี่มึงยังไม่ตายอีกเหรอวะ กูอุตส่าห์ไปโยนทิ้งทะเล มึงยังจะรอดตายกลับมา กูไม่เข้าใจเลย มึงจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่ออะไร มึงเคยทำให้พ่อภาคภูมิใจในตัวมึงบ้างหรือเปล่า ไม่เคย เป็นโจร แต่เสือกไม่ออกปล้น มึงรู้ไหม ว่าก่อนที่พ่อจะตาย เขาสั่งเสียกูไว้ว่าอย่างไร พ่อบอกให้กูฆ่าไอ้ขุนเดช แก้แค้นให้กับพ่อ เพราะว่าขุนเดชมันทำให้ครอบครัวเราต้องเป็นแบบนี้ แล้วกูก็ฆ่ามันได้ กูฆ่ามันด้วยมือกูเอง กูแก้แค้นให้พ่อได้แล้ว <laughs> สะใจกู นี่เว้ย ลูกชายเสือดำ มันต้องอย่างกู ไม่ใช่อย่างมึง อีกเรื่องหนึ่งที่กูยังทำไม่สำเร็จ พ่อบอกกับกูว่าแม่คนเดียวเท่านั้นที่จะเป็นหัวหน้าโจรได้ กูอุตส่าห์ชุดดำให้แม่เปลี่ยน แต่แม่ก็ไม่ยอมเปลี่ยน กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมถึงไม่อยากเป็นหัวหน้าโจร กูถึงต้องไล่ฆ่าไล่ฟันมาแบบนี้นี่ไง นี่มึงรักผัวมึงจริงหรือเปล่าวะ และกูต้องมาเจอมึงนี่เด็ก แต่งตัวแบบนี้ กูไม่เข้าใจมึงสองคนเลยมึงเป็นอะไรมึงเป็นบ้าไปแล้วเหรอ ไอ้ที่ต้องทำไม่ทำ เที่ยวห่อข้าวเขากิน กูอยากจะดูนะ ว่าสิ่งที่พวกมึงทำอยู่ มันได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาบ้าง ฮะ ถ้ากูอิ่มแล้ว อีเดือน อีเด่น มึงสองคน ไปเปลี่ยนใส่ชุดดำและไปออกปล้นกับกู
อาตมาคงไปปล้นกับโยมไม่ได้หรอก แต่ถ้าโยมหิว โยมก็กินมันเข้าไปเถอะ ข้าวบาทนั้น อาตมายกให้ อาตมามาบวชอยู่ที่นี่ ก็ไม่คิดมาก่อนเลยนะ ว่าจะมาเจอโยมที่นี่เหมือนกัน เราเป็นพี่น้องกัน แต่เราแทบไม่ได้คุยกันเลยนะ มาเจอโยมวันนี้ก็ดีแล้ว อาตมาจะขอคุยกับโยมสักหน่อย ไอสิ่งที่โยมถามอาตมาว่า อาตมาทำแบบนี้ แล้วมันให้ประโยชน์อะไรกับตัวอาตมา อาตมาจะตอบให้โยมฟังนะ ทุกวันนี้อาตมา ละแล้วซึ่งทางโลก หันหน้ามาพึ่งทางธรรม สิ่งที่อาตมาได้ นั่นก็คือสุขกาย สุขใจ ไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆเหมือนแต่ก่อนอีกแล้ว นั่นนะเขาเรียกว่าความสุขที่อาตมาได้ แล้วสิ่งที่โยมเป็นอยู่ล่ะ มันให้ประโยชน์อะไรกับตัวโยมบ้างเหรอ โจร จะกินแต่ละมื้อ กินไม่ทันเต็มอิ่ม ก็ต้องกลัวเจ้าทรัพย์เจ้าทุกข์เขาจะตามมา แม้ยามจะนอน ก็ยังนอนหลับไม่เต็มตา เพราะว่าอะไร เพราะว่าโยมกลัวไง แล้วโยมกลัวอะไรล่ะ ก็กลัวเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะตามมาเอาชีวิต แล้วตรงไหนนะโยมที่เขาเรียกว่าความสุขนะ ไม่มีเลย ขึ้นชื่อว่าโจร มีสองอย่างเท่านั้นแหละโยม ไม่ตาย ก็ติดคุก โยมเห็นพ่อแล้วไหม พ่อเสือดำ พ่อเราเป็นโจร ฆ่าคนมานับไม่ถ้วน สุดท้ายแล้วเป็นยังไง พ่อเราก็ต้องตาย เพราะถูกเข้าชีวิตกลับคืนไปเหมือนกัน โยมก็เห็นแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมล่ะโยม ทำไมโยมไม่ดูพ่อเราเป็นตัวอย่าง ทำไมไม่หยุดก่อเวรสร้างกรรม แทนที่โยมจะกลัว แทนที่โยมจะหยุด แต่เปล่าเลย โยมกำลังจะดึงแม่เรากลับไป ไปก่อเวรสร้างกรรมกับโยมอีก โยมไม่กลัวแม่เราตายเหมือนพ่อเหรอ ไอ้สิ่งที่โยมบอกอาตมาว่า โยมแก้แค้นให้พ่อเราได้แล้ว แล้วยังไงล่ะโยม พ่อเราฟื้นกลับมาได้ไหม พ่อเราก็ไม่ฟื้น ไอ้สิ่งที่โยมควรทำ ในวันที่พ่อเราไม่อยู่ นั่นคือทำบุญ กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้พ่อ ไม่ใช่มาไล่ทำร้ายคนที่พ่อรักแบบนี้ แล้วอาตมาจะตอบให้โยมฟังนะ ไอ้ที่แม่เราไม่กลับไปเป็นหัวหน้าซ่องโจร เพราะเขาเสียพ่อเราไปคนหนึ่งแล้วไง เขาไม่อยากเห็นลูกเขาต้องตายแบบพ่ออีก โยมบอกว่าโยมรักพ่อ แล้วแม่ล่ะ โยมไม่รักแม่เหรอ ผู้หญิงที่เขาอุ้มท้องโยมมา ผู้หญิงที่เลี้ยงดูโยมมา ผู้หญิงที่โยมเรียกเขาว่าแม่ โยมฟังนะ คำว่าแม่ คำนี้ มีความหมาย ขอขยายสรรพนาม ตามนุสน เป็นประตูก่อเกิด กำเนิดคน สาธุชนเรียกว่า มาตุคาม คำว่าแม่ แม่นิวัฒน์ สวัสดิผล ปราชญ์พล อุประไมย ไว้ล้นหลาม วีรบุรุษ ยุทธการ ชาญสงคราม ยังใช้นามแม่ทัพ บังคับรบ สายนาทีที่แน่ๆเรียกแม่น้ำ ข้าวทุกคำ เขายังเรียก แม่โพสพ หัวแม่ มือ หัวแม่เท้า เข้าสมทบ คืนพิภพที่ว่าแน่ ยังเรียกแม่ธรณี ครอบครัวของเรา เหลือกันเพียงเท่านี้แล้วโยม หยุดเถอะ แล้วมาบวชอยู่กับอาตมา มาส่งบุญให้พ่อเราดาว หยุดเถอะพี่ขอละดาวหยุดเถอะ
หยุดเถอะลูก แม่ ดาว ดาวขอโทษนะแม่ ดาวขอโทษแม่ ลูก อโหสิกรรมนะลูก
เจริญพรนะโยม เจริญพรนะโยมนะ
พุทธัง สรณัง คัจฉา มิ ธัมมัง สรณัง คัจฉา มิ สังฆัง สรณัง คัจฉา มิ
ขอวอนพระพุทธองค์ช่วยปลดปลงไฟโลกี ขอวอนพระบารมีช่วยดับไฟ ในใจคน กำลังลามเข้ามา ใจมนุษย์ไม่ลุกโชน พุทธัง สรณังคัจฉา มิ กำลังลามเอาไม่ใจมนุษย์ไม่ลุกโชน พุทธัง สรณัง คัจฉา มิ
พุทธัง สรณัง คัจฉา มิ ธัมมังสรณัง คัจฉา มิ สังฆังสรณัง คัจฉา มิ
ไฟบรรลัยกัน ที่ครอบงำในใจคน พาให้เวียนวนคิดฆ่าแกงกันตาย มุ่งแต่จะทำความชั่วร้าย สร้างความงมงายจนลุ่มหลง
ชนชาวไทยที่มีเมตตา ดี วอนบารมีเป็นที่พึ่งสูงส่ง
จงลงมาดับไฟนรกให้สิ้นลง
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
จงลงมาดับไฟนรกให้สิ้นลง
พุทธัง สรณังคัจฉา มิ พุทธัง สรณัง คัจฉา มิ ธัมมัง สรณัง คัจฉา มิ สังฆัง สรณัง คัจฉา มิ
อาตมา ขออโหสิกรรม และอนุโมทนาบุญด้วยนะ โจรกลับใจ
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้องขอบคุณเสียงปรบมือ เอาไว้